รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีจัดอบรมแนวทางด้านสิ่งแวดล้อมสังคมและธรรมาภิบาลหรือ อี เอส จี และการสร้างความยั่งยืนในองค์กรสื่อสารมวลชนครั้งที่หนึ่ง วันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีหรือ มทร.ธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ โดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์กุลกนิษฐ์ทองเงา ผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียง พร้อมด้วยผู้บริหารและบุคลากร เข้ารับการอบรมแนวทางด้านสิ่งแวดล้อมสังคมและธรรมาภิบาล หรือ อี เอส จี และการสร้างความยั่งยืนในองค์กรสื่อสารมวลชนครั้งที่หนึ่ง ภายใต้บันทึกความเข้าใจความร่วมมือทางวิชาการ ร่วมกับบริษัทมีสุขโฮมโซลูชั่นจำกัดณ อาคารสถานีวิทยุกระจายเสียง มทร.ธัญบุรี ถนนวิภาวดีรังสิตดินแดงกรุงเทพมหานคร ทางนี้ได้รับเกียรติจากนายยุทธศักดิ์ชุมสายณอยุธยา ประธานกรรมการบริหารและผู้ก่อตั้งบริษัทมีสุขโฮมโซลูชั่นจำกัดเป็นวิทยากร โดยการอบรมในครั้งนี้เป็นการสร้างความรู้และความเข้าใจใน อี เอส จี และเปิดโอกาสให้ทุกคนได้เป็นส่วนหนึ่งในกระบวนการคิดวิเคราะห์ร่วมกันวางแนวทางการพัฒนาองค์กรด้วยหลัก อี เอส จี ที่ถูกต้อง จากการแนะนำของผู้เชี่ยวชาญผ่านกิจกรรมเวิร์กช็อปเพื่อมุ่งขับเคลื่อนสถานีวิทยุกระจายเสียง มทร.ธัญบุรี ให้เติบโตอย่างยั่งยืนในระยะยาวต่อไป